Old school lolos bumping them oldies. Old school lolos bumping them oldies.
ราคาเปิดตัว5ล้านกว่านะถ้าตัวท็อป7ล้านกว่านะ
เนี่ยเหรอ เฮ้ย รู้ขนาดนั้นเชียว
อ้าว
อ๋อซื้อเบี้ยได้70คัน
ซื้อเบี้ยนได้70คัน
โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว รอคิวนานมากกว่าจะจบ โอ้โห วันนี้เอาคุ้ม 1 ช่องใหญ่ไปดูเลยครับ ช่อง ozrealman ว่าทำคลิปเกี่ยวกับคันเดียวกันนี่แหละ ยิ้มน้อยก็คันเดียวกัน ช่องชูชาติก็คันเดียวกัน เป็นอานิสงส์ต่อเนื่องครับผม งงนี่ทุกคน อะไรวะ อันเดียวกัน อันเดียวกัน เป็นรถนี่ เป็นไง เอ้า ดูเด็กเช็ดล้อนี่พนมเดี๋ยวรถลุงเป็นร้อย โอ้โห เป่าเป่าเป็นรถพอร์ชครับที่พ่อเช่ามาแกล้งทีมงาน
แต่รถเอง
ozrealman ไปดูกันซะ ย้อนกลับไปดู แต่ตอนนี้พี่จะมารีวิวให้ดูก่อนว่า
ตอนนี้พี่ยังไม่เจ้าของแล้ว
ซื้อเลยเหรอพ่อเช่ามานี่มึงซื้อต่อเลยเหรอ โหดมาก
ใช่แล้ว
อ๋อรีวิวที่นั่งหาความรู้เมื่อกี้นะในเน็ตอ่ะ
ถูกต้องครับผม ไปหาความรู้มาแล้วว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร ปีอะไร
จะรีวิวรถเหรอ
รีวิวดิครับ เพราะว่ามาทั้งทีอยากจะรู้ว่าเครื่องยนต์กี่ซีซี
มา
ขนาดฐานล้อเท่าไหร่
นี่
แม็กกว้างเท่าไหร่
เป็นราคีช่องเลยเนี่ย
โอ้ราคีมากเลยครับ เพราะว่าปกติเห็นทะเบียน อันนี้ราคานี้เทียบเบี้ยนไม่ได้เลย
เบี้ยนซื้อเบี้ยนได้กี่คัน
อันนี้เหรอ ประมาณเบี้ยน100 คัน
100 คัน
เบี้ยนได้100 คันแน่
ตีซะเบี้ยนคันละแสน
เฮ้ย ราคาเปิดตัว
10 คันล้าน
5ล้านกว่านะ ถ้าตัวท็อป7ล้านกว่านะ
เนี่ยเหรอ เฮ้ย รู้ขนาดนั้นเชียว
เอา
ดูเมื่อกี้แม่งเอามาโม้ใหญ่เลย
โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
มา
อ๋อซื้อเบี้ยได้70คัน
ซื้อเบี้ยนได้70คัน เอาเฮียตรงไหนไม่จอดวะเนี่ย
โอเคครับ รถคันนี้เป็นพอร์ชปี 2018
โอ้โห
เฮ้ยรู้ด้วยไงอ่ะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูแอบไปเปิดรูปมาเมื่อกี้นี้ตัว 718 อ่ะ ทุกคน
ตัวไหนครับ ไอ้บ็อกเซอร์อะไรป่ะ
เออ
ไอ้3ตัวร้อยนะ
มันกางเกง
ไม่ใช่ นี่มันเก่งบ็อกเซอร์เรื่องกูแคปหน้าจอรายละเอียดมาแล้วกูกลัวพลาดเดี๋ยวน้องๆทมถุย
รีวิว
แน่ๆกูดูได้ 2ตัวในทมถุย
เลย
ก็มาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนปี 2018
รีวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบุญช่องเลย
เครื่องยนต์เป็นเทอร์โบวางกลางครับ
นี่เอาแบบหลักการขนาดนี้เหรอเนี่ยหลักการแล้วจะอ่านทำไมเนี่ย
ใช่ รถ 2,000 ซีซี
โอ้โห เครื่อง 2,000 เหรอ
ใช่ 300 แรงม้านะเว้ย
กี่ม้า
300
สัตว์3 เมตรก็โดนจับแล้วนี่300 ม้าเลยเหรอ
กี่ตันในคันนี้หนักกี่ตัน
กี่ตันกี่ตัน
คันนี้
มึงอย่าถามอะไรที่เขาไม่ได้เกียมดิ
หนึ่ง
นี่ก็ต้องอ่านอีกแล้วเนี่ย
อยากรู้ว่าน้ำหนักเบาว่าไง
ไอ้เหี้ย
ต้องอ่านอีกแล้วเนี่ยหาข้อมูลไม่เจอด้วย
ไม่มีบอก
ไม่บอก
เนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้มึง
ไม่มี
อะชอบหักหน้าคน คนอย่างมึงเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้
ก็ได้น่าจะประมาณตันหน่อยๆ
น้ำหนักเบาบอกไง
ประมาณ1,000 กว่าโล
เนี่ยเดาอีกแล้วเนี่ย
เดา
เดี๋ยวดูข้างประตูก่อน
เดา
โอเค เห็นไหมตัวนี้น้ำหนัก 1,685 กิโลนะครับ
โคตรรีวิวดีเลย
เนี่ย ขนาดยางเห็นไหม235 35 R10 R20
เฮียไม่ต้องดูแล้วน้องๆปิดเถอะน้องๆไปเปิดโบชัวร์เอาแล้วกัน
ขอบ20เหรอ
รีวิวเฮียอย่างงี้
ขอบ 20ล้อขอบ 20 ครับผมเป็นล้ออัลลอย
เหรอกับ 20 โอ้โห
อลูมิเนียมอัลลอยแล้วก็
เขาไม่ใช่ร้องกระทะออกมั้งเนี่ย
16 pot หรือเปล่า
ตัวหน้าน่าจะ8 pot เพราะว่าน่าจะใหญ่กว่าหลังดูดิ
งงอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้ มึงนี่มึงถามอะไรที่เขารู้หน่อยดิ
ต้องให้ละเอียด
เฮ้ยข้างหน้า4 pot ข้างหน้า4 pot caliper ใหญ่ ก็ดูวงจานนี่แต่ขนาดจานไม่รู้ว่ากี่
ไม่เขาไม่ได้นับตามรูเหรอ
นับรูไหมเหรอ
นับตามรูนะไม่ใช่เติมรูจาน
เฮ้ยใครเอาให้ส่งตัวนี้ไปเก็บไว้นี่ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ครึ่งคันเลยนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เชื่อไหมเขาไม่รู้จักรถเทสลาเชื่อไหมเขาบอกรถยี่ห้ออะไรวะใครอะไรล่านะไอ้เหี้ย
ไม่ได้รถใหม่เกิน 2,000 ปี 2,000
ไม่รู้แล้วไม่รู้
มึงต้องเข้าใจว่ากูเล่นรถญี่ปุ่น
เขารู้จักสุดแค่คาริเบียนเอง อันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพี่ชาติใน EP นี้เลยแล้วกัน
ดูภายในก่อนดีกว่าไล่จากภายในออกไปข้างนอก
หาปุ่ม
นี่เฮ้ยรุ่นนี้ดีพอเวลาเป็นเปิดประทุนได้เวลาเปิดประตูกระจกมันจะลดลงมาเพื่อลดแรงเสียดทานเวลาปิดใช่ไหมมันมีแรงเห็นไหม
อ๋อ
เขาเรียกแรงอัดภายในห้องโดยสาร
ไอ้เหี้ยกูเรียกแรงเสียดทานไม่ได้
แรงเสียดทานมันการเสียดสี
เอาเข้ามาทำอะไรเนี่ย
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
เอาครับเปิดประทุน
เอา นี่เดี๋ยวพี่ชาติจะเปิดประทุนโชว์น้องๆทุกคนนะครับเขารู้เปล่าว่าเปิดประทุนตรงไหน ไม่ทำร้ายเปิดกระจกทำไม
เวลาเปิดกระจกมันจะลดลงมาก่อนนิดนึง แล้วประทุนก็จะเปิดข้างในเห็นไหมมันจะมีปุ่มเปิดปิดสลูป
ครับผมครับผม
งัดขึ้นมันก็จะเปิดแต่เราต้องเปิดกุญแจก่อน
option ก็หายไปหลายช่องอยู่นะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตัวนี้มีอยู่เราแกะปุ่มออก option มันซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ
ยินรถของพัง
ถ้า option เยอะมันจะเต็มหน้าหมด
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่รู้มันคืออะไรบ้างไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
แล้วที่เปิดฝากระโปรงอยู่ไหน
นี่ไงเปิดฝาโปรงอันนี้กระโปรงหน้าเปิดดูเครื่องยนต์อันนี้กระโปรงหลัง
อ่ะแล้วดูเกงในกระโปรงไหน
จอดป้ายรถเมล์จอดป้ายรถเมล์
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ
เฮ้ยอันนี้มันปรับโหมดได้ใช่ไหม
โหมดอะไร
เวลาเปลี่ยนเกียร์ที่นี่
ได้ paddle shift
กี่ speed 7 speed ใช่ไหม
ประมาณ12เกียร์12เกียร์เดินหน้า18เกียร์ถอยหลัง
นั่นมัน10ล้อ นี่อันนี้เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ไอสั่งที่พวงมาลัยได้
ใช่ใช่โอ้โห
แล้วพวงมาลัยมันยกได้ไหม
ไม่ใช่โฟล์คลิฟต์นะตรงนี้ไม่ใช่ตัวควงโฟล์คลิฟต์นะพี่
อันนี้อะไร
โหมดมั้ง
โหมดสปอร์ตอะไรอย่างงี้มั้ง
กูว่าให้พี่เขามาอธิบายให้กูฟังไม่ง่ายกว่า
นี่ไง Sport Plus อันนี้
สปอร์ต
Sport
ธรรมดาอยู่ใช่ป่ะ
Individual
Individual แปลว่าอะไร
อันนี้ตัวเริ่มต้น
แต่เราปะ
อ๋อแล้วแต่เหรอ
อ๋อถ้าเราเปิดไปมันก็จะปรับหมวด
อันนี้ ตัว C หรือตัวอะไร
ตัว O
ตัว O แปลว่าอะไร
ศูนย์
Original
นี่เขามี option ไหนตรงเนี้ย
มี option นี่ครับน้อง
ๆอ้าวพี่โดนนิ้วมือ
จอกี่นิ้ว
อันนี้เปิดไงวะ
โอ้นี่จิ้มสัวเลยเนี่ยเราเนี่ย
อันนี้ที่วางแก้ว
ใครว่าพอไม่มีที่วางแก้ว
ถ้าของแลมโบ 80,000 นะ
มันไม่ใช่แท็กซี่นะเฮ้ย
ถ้าของแลมโบ
ไม่มีที่
พี่ชาติลงมาเดี๋ยวให้โอรีวิวให้โอมรู้เยอะกว่าเลย
ถ้าของแลมโบ
ให้โอมันช่วยกูหน่อยดีกว่าโอ
80,000
อ่ะโอ
เฉพาะนี่เหรอ
ที่วานหน่อยวะช่วยพี่เขาหน่อย
ไม่เพราะโอมันมีความรู้เรื่องซุปเปอร์คาร์อันนี้เรื่องจริงเลยโอมันศึกษามันจะซื้อไงมันต้องศึกษาโออันนี้มันถ้าซื้อมันต้องมีเพิ่มเหรอ option เนี้ย
เป็น option เสริมใช่ไหม
แต่ของปอร์เช่ผมไม่รู้แต่ของแลมโบอ่ะ 80,000 แก้วเดียวด้วย
แก้วเดียว 80,000
แก้วละ 80,000 แล้วไอ้เหี้ยแล้วดีแม็กแถมมา12แก้ว
เรามาคำนวณ นี่ตรงนี้ก็ option
ไหน
นี่เหรอที่เป็นโลโก้
อ๋อปักเหรอ
หมอน
อันนี้แค่ปั๊มใช่ป่ะ
มันจะมีหลาย
เพราะว่าปั๊ม 20,000 ป่ะ 20,000
แต่รู้ว่าโลโก้นี้ก็ถ้าเป็นแลมโบก็100,000
เนาะถ้าเป็นลัมโบนะ
ใช่ต้องมี
ต้องมี
ไม่งั้นขับไปเขาไม่รู้รถเลย
ไม่เวลาถ่ายเซลฟี่โซฟีแล้วมันไม่เห็นไงเดี๋ยวเขานึกว่าขับไอ้นิสไอ้มาด้า3 เบาะแดงๆเหมือนกันอ้าวนี่เราหมักอยู่ฝั่งนี้มานานแล้วนะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
นี่กูต้องให้
รถมันมีข้างเดียวไงรถข้างนี้มั่ง
กูจะเปิดไอ้นี่กูจะเปิดฝาโปรงดูเครื่องแล้วกูอยากดูเครื่องกูไม่อยากดูอย่างอื่น
อ๋อมาเปิดเครื่องกัน
เตรียมตัวฮาเลยครับ
เตรียมตัวฮาครับเตรียมตัวฮาครับ
ช็อตนี้ครับทุกคนไงท้องไง
เราจะใส่ซาวรอแล้วครับ
ขอแรงๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮียหาปุ่มไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยช็อตเบาอ่ะ
ช็อตเบาช็อตเบาช็อตเบา
ช็อตแรงๆดี
เฮ้ยแต่มันให้มันอยู่ด้วยดีเพราะว่าโอมันมีความรู้เรื่องนี้โอแล้วเครื่องมันไปไหนอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว
ไม่เลิกอีกเหรอ
ยัง
ก็เครื่องอยู่ข้างหลังไงเขาเรียกเครื่องวางกลาง
อ๋อเป็นเครื่องวางกลางเหรอ
อันนี้ก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้2 อัน
อ๋ออันนี้
เฮ้ยแต่มันลึกดีนะ
ลึกไหนลง
พี่ชาติลงไปได้ปะ
ได้ไหม
ได้ชัวร์
ได้ไหมได้ไหม
ชัวร์เปล่า
มันไม่คือเครื่องมันอยู่ข้างหลังจริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เขาเรียกเครื่องวางกลาง
เดี๋ยว เฮ้ยทีหลังเปิดรายการใหม่เปิดรายการใหม่
ตายนะเฮ้ยจะไม่ให้เขาออกเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย3 2 1 action
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car
ไอ้อย่างนี้แม่งตลกกว่าอีก
เอาเครื่องยนต์อยู่หลังอ่ะงั้นต้องไปดู
อยู่เขาเรียกวางกลาง
ไปดูข้างหลังกันไปดูข้างหลังกัน อ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่มีเครื่องจริงๆด้วย
ไหนเครื่องอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้ว
โอ้
มันจะซ่อนไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันจะมีนิดเดียวอะ service ให้ได้แค่ service นิดเดียวอะ
เหรอ
เนี่ยแค่เนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเติมน้ำมันอะไรใช่ไหม
อ๋อนั่นเติมน้ำมันเครื่องใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยน้ำมันเครื่อง
คือเขาให้เปิดได้นิดเดียวอะ
อันนี้เป็นอะไรวะน้ำหม้อน้ำอันนี้หม้อน้ำอันนี้น้ำมันเครื่อง
คือคนเปิดไม่ได้อะ
อ้าว
อ้าวรถไม่มีเครื่อง
ก็สไลด์อย่างเดียว
แล้วขับมาไงวะ
คือเขาไม่ให้คนธรรมดาเปิดได้ให้ช่างเปิดอย่างเดียว
อ๋อต้องช่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราหมดสิทธิ์ดูนะครับทุกคน
อุ้ย
ต้องให้คนพิเศษเปิด
มันอยู่แถวเนี้ยแหละ
เอาลื้อเลยดีกว่า
ไม่ไง
เดี๋ยวนะ
ยุ่งเหรอ
อยู่แถวเนี้ยแหละ
นี่เน้นโมบิลเลยนะทุกคนดูดิ
น้ำมันต้องใช้โมบิลเท่านั้น
โอ้โห
โมบายได้ไหม
เขาก็หมด
โมบายโทรศัพท์แล้วท่อเป็นไงบ้างท่อเป็นไงบ้าง
ท่อแห้งนี่ฮะ
อะไรของเขาวะ
ท่อแห้งไง
รีวิวรถอะไรวะท่อแห้ง
คนที่ใหญ่รีวิวรถแห้งเกิดมาไม่เคยเห็นเลย
อันนี้ก้มอะไรเนี่ย
จะดูช่วงล่างไหม
โอ้
ดูช่วงล่าง
โป่งอะดิ
ดูช่วงล่างแบบคนซื้อรถคาริเบียนกลัวช่วงล่างผุ
สรุปแล้วยัง
เอ้ยสมมติชื่อรถซุปเปอร์คาร์ที่
ใช่
ก้มดูช่วงล่าง
ผมดูช่วงล่างเลยนะ ดูงี้เหรอซุปเปอร์คาร์
ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
เสี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยวันนี้เสี่ยจองไว้ยังครับ
อ๋อยังมาดูก่อน
ล่าสุดเสี่ยไปทองหล่อใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
เมื่อไหร่
ผมคุ้นหน้าเสี่ยนะครับเนี่ยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ล้อขอบ20ใหญ่มาก
โอเคอยู่ๆก็มาล้อขอบ20แล้ว เนี่ยเหมือนดูเองอยากรู้เองเลย
สู้คาริเบียนได้ไหม
กูอยากรู้ฮะ
ไง
สู้คาริเบียนได้ไหมคันนี้
โอ้โหเอาห้วยคอกหมูขึ้นให้ได้ก่อน
ห่วยอะไรนะ
ห่วยอ่ะคนอีสานนี่
ห่วย
เอาห้วยคอกหมูขึ้นให้ได้ก่อนถ้าขึ้นห้วยคอกหมูได้ก็โอเคอยู่เ
คนอีสาน
พูดให้มันชัดๆเลยดิ
พราะว่าคาริเบียนมันไปได้ทุกที่ครับ
เอ้ยโอ้โหจะขิงใส่ซะแล้ว
ก็สวิตช์อยู่ข้างในครับผมเปิดได้
แล้วจะฉีดน้ำฝนตรงไหน
นี่ไง ล้างไฟตาอันนี้ล้างไฟตา
ถามล้างไฟน้ำฝนล้างไฟตาอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
งง
อันนี้ฉีดน้ำฝนนู่น
สวิตช์ฉีดน้ำฝนมันต้องอยู่ข้างในอยู่แล้วแหละ
ใช่
ใช่
ให้คนข้างนอกกดได้ไง
<laughs> แม่คนนอกปัดได้ไง
เดี๋ยว นี่มันมีอยู่นี่ไงซ่อนอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ เป็นช่องแรกเลยนะครับทุกคนเป็นการรีวิวช่องแรกในไทยที่รีวิวที่ฉีดน้ำฝน ว่ารูฉีดน้ำฝนอยู่ตรงไหนบ้าง
รีวิวรถซุปเปอร์คาร์ได้ไอ้นี่มาก
สุดยอดเลยนะครับ
ขับไปดู0 ถึง 100 กี่วิ
ไป ขับดูรอบไป
ได้ไหม
ได้
ก
บุญตูดไป
ดหน่อย0 ถึง 100
ไปกดไป0 ถึง 100ภายในกี่กิโล
ไปนี่ขึ้นรถนี่ครับ
ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไปด้วยกัน
ไม่ไปนี่เอาตรงนี้เดี๋ยวไปป๊อตไปป๊อตมาหน้าบ้านนาย
Old school lolos bumping them oldies. Old school lolos bumping them oldies.
เป็นยังไงอะ
เฮ้ยขับดีว่ะทำไมรถราคาขนาดนี้มันขับดีวะ
เอาไอ้เหี้ย มันจะมาฉกมาล่อนกับคาริเบียนได้ไงแล้วไอ้เหี้ยสตาร์ทนี่สั่นยัง กูนึกว่าแมคโคร
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมาให้ดูไม่ได้อยากอวด
อยากจะอวด อยากจะรีวิวเรื่อง
แต่กูไม่รู้ไงกูไม่มีความรู้เรื่องนี้
อีกอย่าง
นั่นแหละครับอย่างที่พี่บอกแหละกูอยากจะรีวิวแต่กูไม่มีความรู้เรื่องรถซุปเปอร์คาร์กูต้องไปรีวิวพวกคาริเบียนพวกดีแม็กพวกรถตัวเองที่ใช้อยู่อ่ะขอบคุณลิสคาร์ด้วยนะครับ
เอาไง รู้จัก rental
มันคืออะไรวะ
การเช่ายืมอ่ะ
อ๋อ
rental
ลิสคาร์ Rental โอเคครับผมขอบคุณลิสคาร์ Rental ด้วย โอ้ย
Car Care Rental
ลิ้นไปหมดแล้ว
เย้ยไม่น่ารีวิวรถดีเลย
สำหรับใครที่อยากจะเช่ารถหรูนะไปใช้บริการเอาไว้ขับออกต่างจังหวัดไปหาญาติเมียญาติผัวหาใครก็แล้วแต่
เอาไป
ไปได้เลยครับที่
ตั้งแต่รีวิวมาอันนี้รีวิวดีสุดพูดดีสุดพูดดีสุด
อ่ะพูดดีพูดดี
ให้เราเช่ามาซึ่งเราก็ไม่ได้เช่ามาอานิสงส์เขาเช่ามาเราก็ขอหน่อย
ไป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมน้ำยาเคซี่คาร์ครับผมนี่ครับสนใจไปสั่งได้เลยในเพจเคซี่คาร์นะครับมีแอดมินคอยตอบวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย